อืม กำลังจะต้มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สูตร Nookao บ่มีสูตรตายโตเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้ำหนึ่งลิตรค่ะเฮาก็เทไปค่ะพี่น้อง ต้มน้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ นี่ ว่าจะเอาเต็มหม้อค่ะพี่น้องเพราะว่าผักกุ่มเฮาหลายเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นลิตรที่สองค่ะพี่น้อง เทลงไปเลยค่ะ เต็มหม้อพอดี นี่ นี่ก็จะเป็นเกลือ Nookao ใส่เกลือบักเม็กค่ะพี่น้องเกลือเม็ดใหญ่ค่ะ ประมาณหนึ่งส่วนสามค่ะพี่น้อง Nookao ใส่เนาะ ถ้า เฮาก็จะต้มน้ำเกลือค่ะพี่น้องต้มให้เพิ่น น้ำเกลือละลายเนาะแล้วก็ ให้เดือดจักหน่อยเฮาก็จะ ทิ้งไว้ให้เพิ่นอุ่นค่ะพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็ เตรียมมาเทใส่ค่ะนั่นก็คือเป็นอันเสร็จนะพี่น้องเนาะ ดองง่ายๆค่ะพี่น้องประมาณ สองสาม มื้อก็ได้กินค่ะ เราจะดองทิ้งไว้อุณหภูมิบ้านค่ะพี่น้อง เกลือบักเม็ก Nookao ใส่ แล้วแต่เราจะใส่เนาะพี่น้องเนาะบาง พี่น้องบางคนเพิ่นก็จะเอาไอ้ อิหยังก็ อืม น้ำข้าวม่าเราค่ะพี่น้องเอาน้ำข้าวม่าใส่ก็ได้ค่ะน้ำซาวข้าวม่าเรา เทใส่ได้อีกคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่า Nookao จะ ใส่แค่น้ำเกลือเนาะต้มน้ำเกลือพออุ่นๆแล้วก็จะเทใส่ ผักกุ่มฝรั่งเราค่ะก็เป็นอันเสร็จค่ะก็จะประมาณอีก สองสาม มื้อเราก็จะได้กินเนาะเดี๋ยวรอให้เพิ่นละลายก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ว้าว เราจะเอาผักนำผักกุ่มมาล้างก่อนค่ะ อืม ค่ะ ใส่ใส่ น้ำเกลืออุ่นแล้วเราก็จะมา เทน้ำเกลือใส่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรา ใส่ผักก่อนเนาะ ตอนแรกว่าจะได้กระปุกหนึ่งค่ะพี่น้อง เก็บไปเก็บมาได้สองกระปุก นี่ค่ะเฮาดองเสร็จแล้วค่ะ นี่ แล้วอีกประมาณจักสามมื้อนะพี่น้องเนาะ Nookao จะเอาไว้อยู่อุณหภูมิบ้านค่ะพี่น้อง จังได๋เฮามาพ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao ก็กราบขอบพระคุณนะพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อืม